หนึ่งได้
เออตัวนั้นหน่อยส่ำหนึ่ง แล้วก็เอาโตมันมาแทกโหลดบ่า
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ອັນນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງ บ่าวสุขพี่น้อง
มีแต่เสือตัวงามๆเนาะสู
มื้อนี้เราสิมาเลือกไซส์เสื้อเนาะ คือเราสิแยกตัวน้อยตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
สบายดีเด้
ສະບາຍ ດີพ่อแม่พี่น้อง
อพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อสิเอาไปแจกเนาะพี่น้อง ตัวน้อยเราสิแยกใส่เป็นตัวน้อยเนาะ แล้วก็ตัวใหญ่เราสิแยกใส่ถุงตัวใหญ่
ตัวนี้กลางมันจับ
เพราะว่าเวลาเราเห็นเด็กน้อยใหญ่ใหญ่แหน่เราก็สิจับง่ายเนาะปีใหม่เนาะ แจกง่าย
จั่งสิสำบาย
นี่ก็เป็นเงินของป้ากับลุงแล้วก็ครอบครัว
ตัวนี้ใหญ่ อันใหญ่
เพิ่นเนาะ
ตัวนี้ใหญ่
แบบว่าพี่น้องเพิ่นนะ เพิ่นออกเงินกันมา
ว่าแล้ว
ทำบุญตอนวันคริสต์มาสเนาะ อยู่ทางแคนาดาพี่น้องเอ้ย
ขอขอบใจได้ๆเด้อ
มื้อนี้เนาะ บ่าวสุขก็สิ
ขอให้ได้บุญได้เด้
ได้เด้อ
ได้บุญได้ๆเด้อมีแต่ตัวงามๆแต่เขา
อพ่อเออป้ากระดูก มีแต่แนวถือใจ
ดีใจอะ
แม่น
เนาะ
บ่าวสุขสิเอาไปเลาะแจกพี่น้องกับปีใหม่
มีแต่แนวแบบ
แล้วก็กับเอื้อยกับน้อง
สุขุสุคนมากหั้นนะ อยากได้
ถ้าน้อยๆมาก่อน
คันเฮายังน้อยแล้วแบบว่า
เออ
มีเครื่องแบบนี้โอ้ยดีใจอย่างแฮงนะคะ
อู้ โคตรดีใจโดด
โอ้ ตัวนั้นตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
ซ้ำ ซ้ำม.1 ม.2เนี่ยบ่ได้มีแล้วเครื่องหนึ่ง
เออ
ใหญ่ก็เอาเลยโลด
เออใหญ่เอามาพี่โดด
ใหญ่ก็ใส่เบิ่งฮะ แยกเป็นสามถุงนี่
ใหญ่ซ้ำไม่ดูดนะ
เออตัวนี้ใหญ่ทำไม่รุนนะตัวนั้นหัน
ตัวนี้ซ้ำ
ตัวนี้ก็น้อย
กลาง
กลาง
ตัวนี้ก็ใหญ่เลยตัวนี้
ๆนี่ก็ใหญ่
ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่
เออใหญ่ฮะ นี่ก็ใหญ่เด้อตัวข่อยเลือกนะ
ใหญ่สองศอกก็ได้
ตัวนี้ซ้ำ10 ปลายปี
เออดึกเอาหน่อยไปเลยเอา
แต่ก็แยกใส่
ตัวนี้คือซ้ำตัวนี้
เป็นหน่อยไปเลย
พอดี
ส่ำกลางส่ำน้อยมันมีหลายแบบเดะ
ใช่ตัวนี้มันซ้ำ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่
ก็ส่ำกลางแหละ เด็กน้อยก็ใส่ส่ำหั้น
เนาะ
ตัวนี้กลางซ้ายเสือตัวนี้
จักมีทั้งหมดจักโตเนาะพี่น้อง เราก็บ่ได้นับเนาะ
จัดไปซ้ำกลาง
เออเฮาบ่ได้นับเนาะว่ามีจักตัวเนาะ
นับติ
เออบรินับ
นับเป็นอันนี้หั้นนะ นับแต่กระเป๋า นับแต่ละถุงมันมีจักโตหั้นนะ
นับเป็นกระเป๋าสินับตัวนี้กระเป๋าตัวนี้
<coughs> แล้วก็นับแล้วก็จื่อ <coughs> แล้วก็เอามาบวกใส่กัน
มีแต่งามๆเนาะ
สาม สี่ห้า
นี่เป็นยัง
มีแต่เสื้อตัวงามๆตัวนี้แฮ่งแบบกันหนาวเลยตัวนี้นี่ กันหนาวดี เบิ่งติผ้าทางใน
มีแต่งามๆมีแต่ดีๆ
ทางนอกนี่เป็นกันลม
เอาได้ก็เขาก็ดีใจเนาะ
ดีใจเด้อเฮ้ย
ได้บุญได้ได้ก็ดีใจ
ได้บุญน้อยได้คนน้อย
เด็กน้อยเขาก็สิดีใจ เราสิไปเลาะแจกแถวพู้นเนาะพี่น้อง เบื้องบ้านหนองแห้งไปเบื้อง น้ำแทง แล้วก็คำบอน แล้วก็ไปเบื้องหัวภู แล้วก็มาเลยเนาะปีใหม่เนาะ
พยานจะต้องแหงเขาก็สิดังมาเบิดทีมนะ
โอ้เกี่ยวไปทางนี้
บ่นะเราเลือก
สิบ่พอ
เขาเลือกให้ได้เนาะ
ให้ แต่คนทุกข์
เขาเห็นผู้ใดเขาก็จังยื่นให้จังสิเนาะ
10
มันจังคนมันสิบ่แดเนาะโหค่อยแน่ค่อยแน่หั่นนะให้ก็อยากไล่
มันสิบ่
เออจัง
เด้อเฮ้ย
หุ่ม
เห็นซ้ำ
ไปพี่น้องเราเลือกเครื่องกันเนาะ
เพื่อว่าเขาแดนมาก
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เตรียมแล้วแหละน้อยๆกำลังมา
แม่มันเศร้าหรือบ่ กดมัน
ລວມເສື້ອເຮົາເບິດເທົ່າໃດປີໃໝ່
81 ໂຕ
81 ໂຕເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ ນີ້ເຮົາຊິໄປແຈກ ມາເບິ່ງກັນວ່າຊິເບິດຫຼືບໍ່ເບິດເນາະ ເຮົາເອົາໄວ້ໂຕໜຶ່ງໄວ້ໃຫ້ເດັກນ້ອຍຢູ່ບ້ານນຳ ແລ້ວກໍເຮົາຊິແຈກເຫຼືອຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອມາເດັກນ້ອຍຢູ່ບ້ານນຳ ເດ້ບັກເສືອບັກຫຍັງມັນບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ຢູ່ບັງ
ແມ່ນ หวานน้อยๆติด
ໄປ
ออกทางไหน
ໄປເລາະ แจกเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ
ขึ้นเลยเหรอ
ไปเลาะยายให้
ไปขึ้นจมูกอะไรไหม
เด็กน้อยคนใดแบบว่าเป็นตาให้แน่
ปัดที่ปากว่าเอาบ่ใหญ่เลยเด้อ
ขี่ซาเล้งไปเนาะ สี่คนมื้อนี้สิไปนำน้อยๆแล้วก็เอื้อยแล้วก็พี่ใหม่เนาะ เวลาสิแลงๆ พู้นแหละพี่น้องบ้านที่เราไปแจกนี่แหละมันสิอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าเราต้องโค้งไปตามทางนี้เนาะ พู้นไปฮอดพู้น โค้งมาทางนี้จนฮอดพี้ บ้านฮอดบ้านคำบอน ไป เอาผ้าปิดปากนะ เดี๋ยวมันก็เซาแดดดอกเนาะพี่น้อง เรือนหลังแรกก็คือเราสิมาเรือนของพ่อเราเองเนาะ เรือนของพ่อบ่าวสุขนี่แหละ เรือนของแม่อู
เฮ็ดหยังใส่เอาเขียวไปใส่
ไปเมื่อหน้าชนะ
นี่แม่อูเราเองเนาะ สบายดีแม่อู
โอ้ เออสบายดีลูก
หลานอยู่ไสล่ะ ลูกอาเขียว
ใช่เด้อ
เขาเอาไปเมื่อเช้าโห
เอิ้นนำไป
แล้วมาเอาเสือ
อยู่ไสล่ะ เอาผู้นี้
มาหาเอื้อยหาอ้าย
ใส่ให้หมอใส่เบิ่งเบิ่งนี่
น่ามาให้ ลูกมาพี่
ใส่มันก็พอดีเห็นได้นี่
พอดี
เออให้เราใส่ก่อน มาพี่สาวลุงมาพี่ลุงมาพี่มาหาอ้ายพี่
ลูกไปเอาตัวนั้นลูก
อาลูกอาโฮมเบิ้ง
มาพี่มายืนพี่มายืนพี่ ใส่สบายดีกล่องก่อนเห็นดิสบายดีกล่องอยู่พุ่น
สบายดีนะที่ลูก
สบายดี
เออ เสื้อนี่แม่นเสื้อจากป้ากับลุงทางแคนาดาเด้อเพิ่นให้เด้อ
โอ้ยว่าแต่ที่ลูก
ขอบใจเพิ่นแหน่ขอบใจเด้อป้าลุงเด้อทุทุขอบใจ
ขอบใจแน่มาแม่
ขอบใจเด้อป่าลูก
เออจังซั่นเอาใส่เบิ่งมึงใส่เป็นอยู่ตัว
ลมมันอ่ะ
นี่เป็น
ลมอยู่มาหักแขนมันกำอีสังเลย
นี่เป็นลูกของอาซอนเนาะหรือว่าน้องสาวของพ่อบ่าวสุขเองเนาะพี่น้อง
เออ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 อาสอน
ส่วนนี่เป็นลูกของอาเขียวกับน้องสาวของพ่อบ่าวสุขนี่แหละลูกหลาเลย
ลงละ
เออ
โอ้ยกี้ลมคักลมแน่
โอ้พอดีพองามเฮ้ย
อืม
โอ้คือมันหล่อแท้วะพ่อกับแม่เพิ่นไปไส
พอดี ไปบ้านเขามาหน้า
ซื้อจะได้วะจะซื้อจะได้ทำ
บักอ้อย
ฮะ
อ้อยเขาอ้อย
โอ้ซื้อแต่ออย
ลูกเขาน้อย
อยู่ทางไหนก็ซื้อออยเนาะ
เออ
<laughs>
ໂດຍ
ໂອ້ ພໍດີງະ ເວົ້າຢູ່ພຸ້ນ ຊື່ຈັ່ງໃດ? ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ
ທຸ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີຈັ່ງຊີ້
ໂນເບິ່ງ
ນົບເບິ່ງ ອ້າວ ນົບບໍ່ເປັນຊ້ຳ.
ນົບບໍ່ເປັນ.
ฉันมาเป็นสไตล์บัดมาเขาจังซี่ฉันมา
ອາດຈະຊື່ຈັ່ງໃດ ຊື່ຈັ່ງໃດ?
ຕາອາຍ ຕາອາຍ ດຽວນີ້ໄດ້
ບອກ
ສົມຊື່ອາຍຢູ່ດອກ.
ຊື່ຈັ່ງໃດເກາະ?
ບຸນມີ.
ບຸນມີຫວາ?
ສາວບຸນມີ.
ວ່າຊື່ອາຍ.
ອ້າວ ນີ້ອ້າຍໃຫ້ເສື້ອເດີ ເສື້ອກັນໜາວ. ນົບ ນົບເອົາຕິ ຂອບໃຈເດີວ່າຊີ້ ອັນໃຫ້ນີ້. ເອີ ລາວເຂີນຢູ່ຊີ້ນະ. ໃຫ້ລາວນຸ່ງ ໃຫ້ລາວນຸ່ງເອງ.
ໂຮມເບິ່ງ ໂຮມໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າແລ້ວກ້ອງເພື່ອນ.
ນີ້ ນີ້ ໂຮມເບິ່ງຫັ້ນລະ.
ອ່ະ ເຮັດຈັ່ງໃດກ່ອນເອົາ?
ຂອບໃຈເດີ
ເອີ ຂອບໃຈເດີພີ່ ຂອບ ເອີ ຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້. ເອົາ ລອງໃຫ້ລາວໃສ່ເບິ່ງກ່ອນ ໃຫ້ໃສ່ເບິ່ງກ່ອນ.
ຄືເບິ່ງນະ.
ສຸບເຂົ້າໂລດ.
ລອງໃຫ້ລາວສຸບເບິ່ງກ່ອນ. ເອີ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້
ເອົາສີດຳນີ້
ສີດຳຫະ. ເອີ ໃຫຍ່
ຕົວນີ້ໃຫຍ່ແນ່. ເອີ ສີດຳ.
ຖືເບິ່ງ ຖືເບິ່ງ
ຖືເບິ່ງ
ຖືງາມໆ ຖືງາມໆ ຖືໄປທາງນັ້ນ.
ຖືງາມ ຖືວ່າສຸກຫັ້ນນະ ຖືວ່າສຸກເວີຍ.
ຖືອ້າຍກ່ອນຕິ.
ຖືສຸກ
ຖືເບິ່ງ.
ປີປາຍ
ປີປາຍ ເວົ້າເປັນນະບໍ່? ອ່ະ ຖືເອົາ ຖືເອົາ.
ຂອບໃຈເດີ ຊີ້ນະ.
ຖືເອົາ.
ຂອບໃຈເດີບໍ່ສຸກ. ເອົາເລີຍ.
ເອົາເຂີນ ອ່ະ ຈັບເອົາຕິເດີ
ຈັບເອົາ ຈັບເອົາ
ຈັບເອົາຕິເດີ.
ໄປ
ຈັບເອົາ.
ຂອບໃຈເດີ
ໄປເດີບັດນີ້.
ເອີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ມອດຊະ.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາຊິມານີ້ ເອີ້ນເຂົາພີ່ ໃຜຢາກໄດ້ເສື້ອວ່າຊີ້. ດຽວ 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 ໃຜຢາກໄດ້ເສື້ອແຂນຍາວ ໃຜຢາກໄດ້ເສື້ອແຂນຍາວ?
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້
ມາ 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 ເບິດສູ່ຄົນ. ຢູ່ດີໆ ຢູ່ດີໆ ຢ່າດື້ເດີ.
ພວກເຈົ້າຊື່ຫຍັງນີ້?
ໄດ້
ຊື່ໄລ
ຂ້ອຍຊື່ເຊັນ.
ຊື່ໄລກໍ
ຊື່ເຊັນ.
ແຊນ.
ດີໃຈວ່າຊິໄດ້ເສື້ອນີ້.
ຊັນ.
ດີໃຈບໍ່? ດຽວ ດຽວເຮົາຊິບອກກ່ອນ ກ່ອນຊິເອົາ ເຮົາ ເວລາໃຫ້ນົບເອົາເດີ ຂອບໃຈເດີວ່າຊີ້. ເອີ ໃຜຊິເອົາກ່ອນ ຟຣີຟາຍນີ້? ດຽວ ດຽວ ຢ່າຟ້າວ ຢູ່ດີ ດຽວອ້າຍບໍ່ໃຫ້ໃຜຊ້ຳ. ມັນມີຫຼາຍໂຕ ມັນມີຫຼາຍໂຕ. ເອົາທີລະຄົນ ເອົາທີລະຄົນ. ລຽນແຖວກັນ ລຽນແຖວກັນສາມາ ລຽນແຕ່ນ້ອຍຫາໃຫຍ່. ໃຫ້ເດັກນ້ອຍມາ ເດັກນ້ອຍມາກ່ອນ. ເດັກນ້ອຍເຂົາມັກເສື້ອຟຣີຟາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ເສື້ອຟຣີຟາຍບັກຫຼາຍໆ ຜູ້ເບິ່ງຕິ. ອຸ້ຍ ຖືກໃຈຜູ້ ເບິ່ງຕິຜູ້ ເສື້ອຊູເປີແມນກໍມີ. ເອົາໃຫ້ນ້ອຍໆນີ້ກ່ອນ ນີ້ຜູ້ນ້ອຍໆນີ້.
ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ພໍດີບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ອັນໂຕນ້ອຍກວ່ານີ້ຕິປີ ມັນໂຕແຄບໆເບິ່ງ.
ສີເຫຼືອງນີ້
ໂຕນີ້ມັນຜູ້ໃຫຍ່ຊ່ຳໜຶ່ງ. ໂຕນີ້
ເອົາໂຕນີ້ພີ້ນະ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍໆນີ້.
ໂອ້ ສອງຢ່າງຍັງຢູ່.
ยงแมนยู
ເລືອກໃສ່ມາເລີຍບໍ່ນີ້
สีเขียวในมือมึงหาพอดีมียิ่ง
ແມ່ນຊະວະ
เออพอดี
ເອີ ນີ້ແຫຼະ
ได้บ่ต้องพอดีแดะ
ນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ
เออ
ຫຼາຍຢ່າງວະນີ້
มาละ
ถูเอาขอบใจเด้อว่าสิอันหยานะฮะถูเอาถูเอาขอบใจเด้อว่าเบิ่ง
ใจ
เว้าก่อน เออ ລອງໃສ່ເບິ່ງ ໃສ່ເບິ່ງ
พี่เกิดนุ่งไหนมะนุ่งได้เหรอ
ໃຫ້ປີໃໝ່ເຈົ້າຍ່າງໄປພີ້ລະ ອ້າຍຊິໃຫ້ຜູ້ຊາຍຕໍ່ ໃຜຊິເອົາຕົວນີ້
พี่เด้อทางนี้
ເອົາ
ไปเอาตัวใหญ่
ລຽນກັນມາ ລຽນກັນມາ ລຽນມາ ລຽນມາ ບໍ່ ຄັນບໍ່ລຽນອ້າຍບໍ່ໃຫ້ເດີ້ນີ້ ລຽນມາໄວ້ ອ້າຍຟ້າວເດີ້ນີ້
ได้ด้วย
ເອົາ ເຮົາຈັບເອົາໃຫ້ເອງມາໝໍນີ້ ເອົາຕົວນີ້ໄປ ເຮັດຈັ່ງໃດກ່ອນ ຖືເອົາ
ຂອບໃຈ
ເອີ ຂອບໃຈເດີ້ ໄວ້ເອົາ ເອີ
เอาตัวใหญ่
ມາໝໍນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດກ່ອນ
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ ໄປນຸ່ງ ໄປນຸ່ງ ນຸ່ງມາໃຫ້ເບິ່ງນະ
นุ่งเด้อ
ມາໝໍນີ້ ໃຫຍ່ແນ່
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ
ພີ່ຊິບໍ່ດີກູບໍ່ໄດ້ພີ່ກ່ອນ
ມາໝໍນີ້ມາ
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ ໃສ່ເບິ່ງ ໃສ່ເບິ່ງ ໃສ່ກ່ອນ ໃສ່ກ່ອນ
ໃຜໄດ້ ໃຜໄດ້ນຸ່ງເດີ້ ໃຜໄດ້
ໃຜໄດ້ນຸ່ງ ນຸ່ງມາໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງແດ່ເດີ້ ມາໝໍນີ້ ສີແດງ
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ ໄມ້ເສື້ອຟຣີຟາຍນີ້ຊິເບິດໄດ້ນີ້
ມີແຕ່ຜີກັບຜີເນາະສູເນາະ
ບ້ານໜອງແຮງນີ້ຜີຜີເນາະ ເອົາໝໍນີ້
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ ໃສ່ໄດ້ຮີດຊິບມາໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງແດ່ ຟຣີຟາຍເບິດເດີ້ເວີຍ
เดี๋ยวซุปตัวนี้
ເອີ ເດີ້
อ่ะ
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ ຈັ່ງຊັ້ນນະວະ ຍັງຢູ່ບໍ່ປີ ເອົາມາແຈກເດີ້ ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍງາມແທ້ວະ ເອົາໂຕມາ
ຂອບໃຈເດີ້
ລູກໃຜໂຕ
ພໍ່ຄອນ
ບໍ່ແມ່ນທາຍາດອັນນັ້ນບໍ່
พี่เบิ้ง
ແມ່ນທາຍາດນີ້ບໍ່ ຄືຟັນໃຫຍ່ຄືເຮົາແທ້
ຫ້າໂຕເອີຍ
ນີ້ ໂຕນ້ອຍນີ້ ເອົາໂຕນີ້ບໍ່ລະນີ້ ໂຕນີ້ໂຕນ້ອຍພໍດີເຈົ້າໄດ້ນີ້ ເພາະວ່າໂຕນັ້ນມັນຢາກໃຫຍ່
ມັນຢາກໃຫຍ່ບໍ່
ຂັບບໍ່
ເອີ ແກະເບິ່ງຕົວນີ້
ເອົາໂຕນີ້ເບິ່ງລະ ເອີ ໂຕນີ້ມັນນ້ອຍແນ່
ຕົວກໍເຫັນຢູ່
ໃຜຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ໃຜຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບັດນີ້
ກໍພໍດີເດ້
ໃຜຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ໃສ່ໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງແດ່ ມາຢືນຢູ່ພີ້ມາ
ล้างค่ะว่าท่านได้มา
ໂອ້ ຍັງໝໍນີ້ ເບິ່ງຫາຟຣີຟາຍໃຫ້ໝໍກ່ອນ
ສະບາຍດີ
ກູກໍຍັງໄດ້ຕົວນ້ອຍ
ເຈົ້າບໍ່ລະ
ເຂົາກູດີ ກູໄດ້ຕົວນ້ອຍ
ແມ່ແມ່ຂອງໝໍ
ຮະ
ນີ້ເອົາຕົວນີ້ ເອົາຕົວນ້ອຍນີ້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ
ດຽວເດີ້ ດຽວຫາຢູ່ ຍັງຫາຢູ່ ນີ້
เออพอดีพอดีข้างหน้า
ເອົາໝໍນີ້
ນີ້
ໃສ່ບໍ່ທັນໄດ້ໝໍນີ້ບໍ່
ແຕ່ວ່າ
ເຈົ້າບໍ່ທັນໄດ້ ເອີ ໃສ່ເບິ່ງມຶງ ໃສ່ເບິ່ງມຶງ ໃຫ້ມາຢືນລຽນກັນເບິ່ງ ເຮົາຊິຖ່າຍຮູບນີ້
ดีใจ
ອໍ ຜູ້ນັ້ນຫາຕົວ
ໃສ່ກ່ອນ ໃສ່ກ່ອນ ໃສ່ແລ້ວກໍບັດນີ້ ຜູ້ນີ້ພໍຢູ່ບໍ່ວະ ມັນມີຕົວນ້ອຍຢູ່ບໍ່ ມັນເບິດໄດ້ຫຼາຍ ຕົວໃດ ຕົວນີ້ບໍ່ ບໍ່ມີ ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່ມີ ມັນໃຫຍ່ໄດ໋ ມັນໃຫຍ່ ມັນໃຫຍ່
ทำเอาสีแดงนี่เป็นยัง
เออดีร้านแน่นี่
ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ร้านเซ่
บ่ได้เด้อไทยร้าน
ใส่
เบิ่งอ่ะ
สามคนผู้ลูกเท่านี้นี่
เออตัวนี้ยังบ่ค่อยอีก
เหรอ
นี่ฮะมาตัวนี้แพง
เออ ได้เลยลูกคอยเนี่ย
เออตัวนี้ยังบ่ค่อยอีก
<laughs>
เจ็บตัวนี้ยังบ่ค่อยอีกเลย ตัวใหญ่
บ่ได้ดอกเฮาสิแจกแต่เฉพาะเด็กน้อยเพื่อน
ให้แต่เด็ก
อืม
ที่เห็น
เออ
พอดี
หน่อยฉันมันยังไปหน้าแม่มันมา
เฮ้ยอย่าเลือกไปอย่าเลือกไปไปเลือกเอง
เออพอดีเขามาเตะหวาน
พอดีเหรอวะ
ตัวนี้ดิ
เพราะว่าคนมาขายเครื่อง
เบิ้ง ตัวนี้จะสิเลือกไปให้ไผ
นี่ลูกไปอัน
เบิ้งเบิ้งข่อยสิหาเออเดี๋ยวข่อยค้นหาให้เอง คันบ่พอดีก็บ่ได้ให้ เบิ่งกันปีเออน่าจะพอดีอยู่เนาะ สายเอาหมอน่ะมาดิ
มันไปหน้าแม่มัน
ฮะ เออนี่เด้นี่เด้นี่เด้ สายหมอน่ะนี่พอดีเลยนี่
หน้าแม่มันจะมาคำบุ
เอา
อ้าว
เฮ็ดใจก่อน
ถูกก่อน
ถูกก่อน
นี่เดี๋ยวถู
หมอบ่จักจะเอาให้มาซะ
เอาถูกอ่ะ ใจเด้อ
ได้ครบแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครบเบิดแล้ว
ปวดเด็กน้อยยืนถ่ายอยู่ซะ
<laughs> เขาได้แล้วไปเอา ไปต่อ
ขอบใจเด้อ
เออเออ
ก็ได้คือกันตัวนี้ก็ได้คือกัน
เอากันลบ
มันจะโตงามๆอ๋อสิไปพุ่น
ไปบ้านคำบอน
ไปคำบอนน้ำแท่ง
หายในบ้านกัน
ขึ้นมาถือ
เอาจับจับจับ
จับจับ พอยอก
เอาจับจับจับ
จับจับ พอยอก
แม่นะพี่ละ มา แจกเครื่องมา
เออแจกเครื่อง
เอาแหละแต่ว่า
เล็กหน่อยก็อย่า
มาเสือไป
เอาบ่เสือนี่มาแจกเสือนี่
มาแจกเสือเลยมาแจกเสือกันย่างพี่มา พี่จะตรงน้
ว้าวว่าเสือฮะ
ำมาไว้
เร็ว
ขยันทำมาจับเขา
ขยันว่า
มาพี่มาพี่ เอาบ่
มาไว้
เบรกได้ว่าเสือกันหนาวนี่
มารถ
บ่อายมาให้ซื่อ
ชื่อ
บ่ได้เอามาขาย
ๆมา
มาไว้ไว้
อายเอามาแจก วันปีใหม่ปีใหม่
เอาไปโหลดนี่
เล็กหน่อยขยัน
แจกเบิ่งเสือมาล่ะมาต้องย่านดอก
มามามา
ไปไว้
บ้านไหนนี่ มาพี่
ຢ່າ
<laughs> ແລ່ນມາແຕ່ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ແລ່ນມາແຕ່ຜູ້ຈົນຮອດພີ້
ມາພີ້ ມາ ພີ້
ມາ ພີ້ ມາພີ້ ມາເອົານີ້ ເອົາໂຕສີງາມໃຫ້ໄດ້ เอาให้ทุขอบใจเด้อ
ນຸບເອົາເດີລ່ະ
ເອີ ທຸເອົາຂອບໃຈກັບເອື້ອຍປີ້ນະ
ຕົວນີ້ບໍ່
ເອີ ເອົາ ໃຫ້ໂລດ
ຄືແລ່ ນອ້າຍมึงอย่านี่ฮะ
ຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ
ເດັກນ້ອຍໃຫ້ເຂົາກະຢ້ານ ດອກ
ຕົວ ນີ້ໃຫ້ຄົນໃຫຍ່ເນາະ ຄົນນີ້ເນາະ ພໍດີ
ໄອ້ຜູ້ ນັ້ນໄປຍັງ ຕົວນັ້ນ ເອີ ມັນ
ຜູ້ໃດ
เออ
ພໍດີ ກັບໃຜ
ເປັນແບບໂຕ ຕະປຸກຫັ້ນ ຜູ້ນ້ອຍໆເອົາ
คุณน้อยๆนั่นแหละ
ຜູ້ນ້ອຍກໍໝູ່ຫວາ
เออ
เออผู้หน่อย
ເອີ
ນົບເອົາ ຂອບໃຈເດີ້ ວ່າຊິ
มันหน่อยโพดบ่จัก
ພໍດີດູດີ ໃສ່ເບິ່ງລະ ເອົານີ້
ພໍດີວະ ໃສ່ເບິ່ງລ່ະ
ຜູ້ນີ້ໂຕຫະ ເອີ ເອີ ເดี๋ยวອ້າຍເລືອກໃຫ້ ເดี๋ยวອ້າຍເລືອກໃຫ້ ໃຫ້ຜູ້ນັ້ນນຳປີ
ຜູ້ ນີ້ນຸ່ງໄດ້ ບໍ່ຕົວນີ້
ເອີຜູ້ ນີ້ງາມເນາະ ເອົາລະ ເອົານີ້ ຕົວນີ້
ໃຫຍ່ເດ້
ນົບເອົາ
ເອີ ໃສ່ໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງແດ່ບາດໜຶ່ງໄວ້
ນົບເບິ່ງ
ໃສ່ໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງໄວ້ບາດໜຶ່ງໄວ້ ດີແຕ່ວ່າ ຍິ້ມມັນບໍ່ ໃຫ້ນະ
ดีใจวะล่ะ ฮะ <laughs>
ໃຈ
<laughs> ອ່ະ ໃສ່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 
เสียวว่าจะ
ຕອນທ່ານອີ ຢາກເຂົ້າມາ ຈັບ
มันสิให้
ເບິ່ງເບິ່ງ ອ້າຍຊິໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ
เออใส่หน่อย เออ
ເອີ ສຸບແຂນໃສ່ ໃຫຍ່ບໍ່จ๊ะ ເອີ ພໍດີເລີຍເນາະ
พอดีแด้ซำนี้เพื่อใหญ่
ພໍ ດີແລ້ວ
ເອີ
แน่ก็ได้
ເພື່ອ ໃຫຍ່ ອ່ະ ສຸບ ໃສ່ຕົວນີ້
บ่ต้องให้พอดีส่ำใด เออ พอดีแหละ
พากันเฮียนปออะไรเลยนี่
ຮຽນປານໃດล่ะ
ปสอง
ຄືຫາກໍເລີກຮຽນ
ເດ້
ເອີ ງາມແລ້ວບັດນີ້ ເອົ້າ
อายุ
ຢືນຮຽງກັນน่ะກໍຂອບໃຈໄປທາງນັ້ນ ຂອບໃຈເດີ້ວ່າຊິ ທຸຂອບໃຈ ພ້ອມກັນ
ໃຈເດີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຂອບໃຈເດີ້
อาสู้
ຂອບໃຈເດີ້
ເອີ ໄປ
ໄປ
ຮະ ໄປແຈກຕໍ່ບັດນີ້ <laughs> ມາແລ່ນໜີແລ່ນມາດຽວ <laughs>
ຢາກເຂົ້າຈັບ
ໄປຈັບໃສ່ ມາແຕ່ໃສ
มาแต่หน้าบ่
ກະສອບນີ້ ฮิซุ ພໍດີ
มาแต่ให้
มาแต่ให้
ໂອ້ ມາແຕ່ ໃຫ້
ໄປໃຫ້
ເອີ ພໍດີເດນີ້
เออ
ເອົ້າ
ซื้อหยังโต
ຂອບໃຈ ເດີ້ ທຸເອົາວ່າຊິ
ໃຈເດີ້
ເອີ ໂອ້ຍ ລະວັງມີດນະ ເອີ ໃສ່ເບິ່ງໜ້າ
ຊື້ ຈັ່ງ ໄດ້ໂຕ
ชื่อคำ
ລອງໃສ່ເບິ່ງ
ຊື້ ຄຳມາ ແຕ່ໃຫ້ ນຸ່ງ ເບິ່ງຫັ້ນລ່ະ
ຊິຄ້ຳ ໃສ່ເບິ່ງ ໃ ສ່ ເບິ່ງຫັ້ນລະ
น้อยโพดบ่จัก
ພໍດີ ພໍດີ
น้อย
น้อยเพราะว่าหั่น
ເອີ ໃຫ້ລາວ ໃສ່ເບິ່ງ ກ່ອນ
ເອົາປ້າພາກ່ອນ
ตัวนี้มันเป็นแนวนี้
มาแต่ให้
ມາແຕ່ໄຮ່ບໍ່ ໄຮ່ຢູ່ໃສ
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
ให้อยู่
ນ້ຳແທ່ງ ບ້ານນ້ຳແທ່ງບໍ່
หน้าโค
ໂອ້ ບ້ານນາໂຄ ໂອ້ ກໍພໍດີ
ພໍດີຈ້ະ
ເອີ ງາມເລີຍ ຫັດມັນຄືບໍ່ຢາກເທ່ว่ะ ດຽວເດີ້
ເ
เท่มันเป็นแนว
ອົາຕົວ ເທ່
ດາ ເອົາມາເບິ່ງ ໃຫ້ຊິເອົາຕົວ ເທ່ໆໃຫ້
เอาตัวเท่ๆให้เท่
เออมันเป็นแนว
ตัวเข้าโรงเรียนบ่
ບໍ່ໄດ້ ເອົາ
บ่ได้เข้า
ໄປຂອງຮຽນຊ້ຳ
ຕົວນີ້ກໍແນວ ດຽວກັນ
ເທ່ ໄດ້ເນາະ
เออทำไมเอา
ສຸກ ມັນຫັກ ເທ່ ເອ
ເອົ້າ ມັນກໍ ເທ່ໄດ້ ເອົາຕົວ ໃຫຍ່ເບິ່ງ ເອົາຕົວໃຫຍ່
ไป ผู้เดียว
ບໍ່ເທ່ໄປຕົວນັ້ນ
ບໍ່ເທ່ບໍ່ ວະ
ย่างมา
ນີ້ໆ ຕົວນີ້ ຕົວ ນີ້ນີ້ເທ່
ยังมา
เออ
ມັນກໍເສື້ອທຳມະດານະຕົວນີ້
อยู่อ่ะโคตรบ่
ນີ້ໄດ້ຊື້ມາ
ນີ້ນະ ຕົວນີ້ເຮົາບໍ່ ໄດ້ເປີດ ເສື້ອ ຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່
โอ้ตัวย่างเมื่อน้ำตาลบ่
ເອີ ຜູ້ໃຫຍ່
อ๋อ
ป้ายางเมื่อนาตาลผู
ตัวย่างมาแต่ไสนี่ตอนนั้น
ย่างมาแต่ให้
ให้มุงอยู่ผู้
ບ້ານจะเอ้าตัวนี้
เออแต่อีต้น <laughs> ผู้ไปหน้าตาลอยู่เลยฮะย่าง
ตัวนี้อุ่นได้ตัวนี้
บอก
มาเออน้องเรา
ເອົາ ພໍ່ແມ່ໂຕບໍ່ໄດ້ເອົາລົດໄຖໄປບໍ່
เอาไปหักเราบ่ได้มาเรานอนพู
ໂອ້ ເຈົ້າເຂົ້າມານອນບ້ານຜູ້ດຽວ ໂອ
เขามานอนกับไผอ้ยู่บ้าน
นอนกับแม่อู
อื
บ่นั่นตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยวเท่
เออนี่พี่แขนมาอยู่พี่หำ
เนี่ยกับคน ดูเนาะเด็กหน่อยคนนี้บ่ได้
เออ
พอดีหมอย่างมาแต่ให้เด้อพี่น้อง
เข้าโรงเรียน
พอดีเลย
เออแล้วก็ตัวกระดึงอันนี้มันเข้านำเออพอดี งามเด้อสิบเบิ่งหำ
สิบ่มานี่
โอ้เท่ว่ะ
เออ
เออเท่กันหนาว
เออตัวนี้หันสิ
เอ
กันหนาวเวลาออกมาให้แต่
อวันนี้
เวลาไปให้แต่เช้าหั่นล่ะน้องเสือตัวนี้ออกไป
เด็ก ออกมาให้จักโมง
ไปให้จังโมงล่ะ
อ่ะ
ขึ้นไปกินข้าวแล้วก็ออกไป
กินข้าวแล้วก็ออกไป
โอ้กินข้าวแล้วก็ไปได้เสือใหม่ได้เออขอบใจเพื่อนนะขอบใจทั้งนะทุขอบใจ
ได้เด้อ
เด้อ
เออไปเมื่อวันนี้ตัวเฮาไปต่อเฮา
ได้แค่ได้เกิดดีนะ
<laughs> เออหายแล้วเลิศอันนี้
มาใช้เท้า
มาได้ไหมคะ
ให้ใช้ไม่เท้า เอาว่าเสือกันน้ำไม่เท้า
เงินพ่อปัดนี่
บ่ได้ขายไม่เท้ามาให้เอาโลดไม่เท้า
ไม่ได้ขายเอามาให้เอาบ่ หาตัวอันนี้
ก็แล้วต้านดีที่ว่านไหนนี่
<laughs> อยู่บ้านตั้งลางไม่เท่า
ตัวได้ว่าตัวใหญ่
ที่ตั้งหลัง
บ่พี่เอาตัวใหญ่ๆพี่
โอ้ต้านดีเนี่ย
เออตัวนั้นนะคือตัวใหญ่
คุณงางนี่
ตัวใหญ่ๆอุ่นๆ
ไหนนี่หลายๆมาจะหน้าอยู่
มาแต่ไสนี่
นี่
หน้า
เอาแบบ10เอาแบบ10
ซุกเอาตัวนี้ นี่
แม่อยู่
ที่สิใส่ได้อยู่บ่
ขาเป็นหยังน่ะ
อยู่หน้า
ลองใส่เบิ่งให้เฒ่า
ผมไม่อยากใจนะเถาจังสีเอาตัวขาวๆมองตัว
ขอยย้านมันบ่พอดีเจ้าหั่นนะ
เราอยากได้ตัวขาวๆเหรอ
ขาว
โอ้ยอยากได้ตัวขาวๆบ่
เป็นขาวๆเหรอ
ๆแบบผู้สาว
เอาตัว10เบิ่งฮะ โอ้แบบผู้สาว
โอ้เอาแบบผู้สาว
มันบ่มี
แบบผู้เฒ่า
<laughs> แม่จักปี
มันมีแต่แบบ
อยู่หน้าขามโอ
นี่พี่นี่
้ ยอันนั้นเนี่ยลม
ได้เด้อพี่
ได้แล้ววะ
อยู่นางมาได้
เออนี่ตัวใหญ่ ว่ามันสิบ่พอดีแล้วติมันใหญ่โพดเนาะ
บ่ตัวเหลืองๆอันใหญ่โพดเท่า
เอาตัวเหลืองๆมาไหมเฒ่า
โอ้ เอาตัวเหลืองๆเอาตัวเหลืองๆให้เรา
บ่มีสิบได้
มันมี10ก็ได้ให้เราสวมอ่ะ
เจ้าเขียวๆบางอย่าง
ตัวเขียว
เอาตัวเขียวๆอันตัวเขียวๆ
<laughs>
ๆตัวเขียวๆวะ
อันนี้มันประจบหัวนี่จีหน่อย
น้อยรถเขา
เขียวๆจังหน่อย
หลีกรถนะ
เออเดียว
มันชกหัวจังเลย
เดี๋ยวเข้าไปฝุ่นได้อยู่ เข้าไปได้อยู่ เอาตัวเขียวบ่
เขียวมันหน่อยได้สุ
เรา
ใส่ได้อยู่ดอกหน่อยก็
เออแล้วตัวหน่อย
เราตัวน้อย
ตัวน้อยนะ
เออ
มันก็มี
มีสิบได้ไหมคะ
มี10 มี 10
นี่แน่ที่สิบ
อ่ะลองนุ่งบ้างวะ
โอ้ย
ลองบ่
เดี๋ยวหีด10ให้เราแน่แล้วว่าหีด10ให้เรา
สิบ
อ๋อโหเดี๋ยวสิ
<laughs>
ตัวเมียบ่นี่
ผัวเมีย ผัวเมีย
อ้ายกับน้อง
ไอ้กับน้องอันนี้
อ้ายกับน้องเบิดนี่เบิดสี่
เอื้อยน้องกันวันนี้
ว่า เอาเมียเอาผัวไว้จะบ่
ยัง
ยัง
ที่ละขาม
อ่ะ
ข้ามต่างหลัง
เออ
เพื่อกันมาแต่ฝนนะ
กันเจ้าใส่บ่ได้ก็ให้ด้านเจ้าก็ได้
เออ
มีลูกมีหลานอยู่บ่
ไป
มาจะใช้ไหมถามอ่ะกระตา กระตารถนี่
ก็ยังเท่าก็ยังตัวเขียวๆบางอย่างก็ยังไม่ยังได้ชอบหัวตัวเขียว
โอ้เราจะไปอยากได้ซุปหัวบ่
เอาตัวเขียว
เอาแบบได้บัดนี้
เอาตัวเขียว
ก็
ๆ
หันได้ตัวเขียว
จับตัวอีกหน่อย
<laughs> ຕົວໃດ
ນີ້ ນີ້ຫວາ ນີ້ຫວາ.
ນີ້ຫວາແມ່ເຖົ້າ.
ຕົວນີ້ກໍສູງຫົວຄືກັນ.
ອຸ່ນໄດ໋ຕົວນີ້ ອຸ່ນໆ ຕົວໃຫຍ່.
ອັນຕົວນີ້ບໍ່?
ນີ້ກໍເອົາເນາະ.
ໂອ້ ລາວຊິເອົາຕົວນັ້ນຊະ.
ເອົານີ້ກໍເອົາ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ສາທຸ ບຸນເອົາສິນນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຈະມາແຕ່ໃສເຈົ້ານະ?
ໂອ້ຍ
ມາແຕ່ນາບໍ່?
ຢູ່ນາ.
ໂອ້
ເພິ່ນເອົາຫຼົວນີ້ນະ.
ແລ້ວເພິ່ນເອົາຫຼົວຢູ່ນາ.
ໄປ ໄປກັນເດີບັດນີ້ເດີ. ມັນຊິຄ່ຳ.
ຂອບໃຈເດີ.
<laughs> ໄປ ເອົາ.
ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຂາຍ ອ້າຍເອົາໃຫ້.
ອ້າຍເອົາມາໃຫ້ຊື່ໆ.
ເອົາບໍ່ລະ?
ເອົາບໍ່?
ໃສ່ແຂນຍາວກັນໜາວໄດ໋.
ເອົາ ບໍ່ຈື່ອ້າຍບໍ່? ອ້າຍໄປແຈກຂອງແຕ່ກີ້ນະ.
ຢູ່ໂຮງຮຽນນ້ຳແທງ.
ຢູ່ໂຮງຮຽນນ້ຳແທງອະ ຈື່ອ້າຍຢູ່ບໍ່? ເອີ ຈື່ກໍມາຕິ.
ຈື່ກໍມາ.
ມາ ມາ ມາເອົາ. ມາ ມາ ອ້າຍເອົາເສື້ອມາແຈກນີ້. ມາ ມາ ມາຖືເອົາໄດ້ກໍແລ້ວ. <laughs> ຫາເບິ່ງຫັ້ນປີ ຫາເສື້ອຜູ້ຍິງນີ້ເນາະ. ເອີ ມາ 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 ຍ່າງມາເອົາ ຍ່າງມາເອົາ. ໜ້າຖ່າຍໄກໆນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍປາໂຕ. ມາ ໃຜຊິເອົາກ່ອນ? ຫັ້ນຜູ້ໃຫຍ່ນະມາກ່ອນນີ້ ອ້າຍເລືອກຕົວໃຫຍ່ນີ້.
ຕົວນ້ອຍ.
ເອີ ຕົວນ້ອຍ. ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຖືເອົາງາມໆເດີ.
ງາມເດ້ຕົວນີ້.
ມາຖືເອົາງາມໆນີ້ ໝໍນີ້ ເອົາ ໃສ່ ໃສ່ເລີຍ ໃສ່ເບິ່ງເບິ່ງ ໃສ່ເບິ່ງເບິ່ງ. ໃຫຍ່ໂພດຕິ. ເອີ ລອງໃສ່ເບິ່ງລະ. ຖືເອົາງາມໆເດີ. ພີ່ນ້ອຍມາຖ່າຍໃກ້ໆກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. <laughs> ຫັ້ນບໍ່? ເອົາໄວ້ຜູ້ຊາຍເປັນຫຍັງຕົວນີ້ ດູເທ່ໆນະ. ມາ ມາ ຜູ້ນັ້ນຫາ ອັນນີ້ໂຕຫາ ຖືເອົາ ຖືເອົາ. ເອີ ຂອບໃຈເດີ ວ່າຊິເວົ້າເບິ່ງ.
ເດີ ສຸກຕົວນີ້ກໍງາມ.
ເອີ ເອົາ ຖືເອົາ ຂອບໃຈເດີ ວ່າຊິ. ໜາວແຮງເດ້ ໃສ່ເບິ່ງ ໃສ່ເບິ່ງ. ອໍ ເຂີນຢູ່. ເດັກນ້ອຍຄືບໍ່ມາອາບນ້ຳ ເຂົາໄປໃສເບິດລະ? ເຂົາເມືອເບິດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ໃສ່ເບິ່ງຫາ ໃສ່ໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງເບິ່ງ.
ສຸກມັນມີສີ ສີແດງ.
ເອີ ໄປເລີຍໃສ່.
ນີ້ລະມັ້ງ.
ໂອ້ ໂຮງສີນ້ຳແທ່ງກັນນີ້ແຫຼະ. ໃສ່ເປັນບໍ່ລະ? ມັນຊິຄລິບເຮົາຊິຍາວໄດ໋ນີ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຂອບໃຈເດີ ວ່າຊິ. ເອີ ໄປອາບນ້ຳຕໍ່ ບັດນີ້ໄປຫຼິ້ນນ້ຳຕໍ່. <laughs> ໄປຕິເຮົາ ໄປຕໍ່ບັດນີ້. ເລາະແຈກໄປເລື້ອຍ ເດັກນ້ອຍເຂົາກຳລັງອາບນ້ຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດັກນ້ອຍຢູ່ແຖວນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍໄດ້ເສື້ອງາມ.
ໄປທາງໃດ?